JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับรายวิชาภาษาอังกฤษกันเลยนะคะ ค่ะและต่อมานะคะ ให้เด็กนะคะหยิบหนังสือภาษาอังกฤษเล่มนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะสำหรับหนังสือภาษาอังกฤษเล่มนี้นะคะ จะเป็นหนังสือเล่ม Writing นั่นเองเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย จะเป็นเล่มสีชมพูแบบนี้เลยนะคะเจอหรือยังคะค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเจอแล้วนะคะ ให้เด็กนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ 6 นะคะ หน้าที่ 6 เขาจะมีเลข 6 อาราบิกนะคะ อยู่ด้านบนตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กนะคะ ลากเส้นนะคะ ตามรอยปะนะคะ และเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้คือตัวอะไรเด็กรู้ไหมคะสำหรับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว B พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว B พิมพ์เล็กนะคะ ค่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลากเส้นตามรอยปะนะคะ รูปภาพกันก่อนนะคะ ค่อยไปเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ด้านล่างนะคะภาพด้านบนจะเป็นรูปภาพปลาแล้วก็รูปภาพเด็กผู้หญิงนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลากเส้นตามรอยปะตรงนี้กันก่อนนะคะ จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ลากโค้งไปด้านหลังแบบนี้ โค้งไปด้านหลัง ให้เด็กลากเส้นตามรอยปะตรงที่เขาเป็นรอยปะนะคะ ส่วนเส้นไหนที่เขาไม่ได้เป็นรอยปะเขาเสร็จสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆไม่ต้องไปลากซ้ำนะคะ เอาเฉพาะตรงที่เขาเป็นรอยปะนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เลย เขาจะเป็นรูปภาพคลื่นนะคะของน้ำนั่นเอง ที่อยู่ใต้น้ำเป็นโค้งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรูปภาพปลานะคะ เราก็จะมาลากเส้นตามรอยปะเกล็ดของปลานั่นเองนะคะ ก็จะโค้งลงมาด้านล่างแบบนี้ ตามรอยปะตรงนี้เลยเป็นโค้งๆ แล้วก็มาเส้นต่อมา เส้นสุดท้าย เป็นเกล็ดปลานะคะ แบบนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ สำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาจะเป็นเส้นรอยปะนะคะ ของเส้นผมของเขานั่นเองนะคะ จะเป็นหยักๆโค้งๆ จะเริ่มโค้งจากด้านล่างนะคะ โค้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้ โค้งจากด้านล่างโค้งไปด้านบน แล้วก็โค้งไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ค่อยๆโค้งตามเส้นนะคะ แบบนี้เลย จะเป็นเส้นผมของเขา มาเส้นนี้ต่อ มาเส้นด้านในโค้งๆลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ เด็กค่อยๆลากนะคะ แล้วก็เส้นนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูอักษรภาษาอังกฤษนะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้คือตัว B พิมพ์อะไรนะคะ จะเป็นตัว B พิมพ์ใหญ่นั่นเอง ซึ่งเขาจะมีตัวอย่างนะคะ ที่เขียนมาให้เด็กดูเป็นตัวอย่างแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัว B พิมพ์ใหญ่เขาจะมีวิธีการเขียนนะคะ ทั้งหมด 3 ขั้นตอนนั่นเอง จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ลากตรงลงมา ยกดินสอ เริ่มจากด้านบน โค้งไปด้านหลัง 1 โค้ง แบบนี้ แล้วก็ โค้งไปด้านหลังอีกหนึ่งโค้งแบบนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นตัว B พิมพ์ใหญ่นั่นเอง อีกหนึ่งตัวนะคะ ลากตรงลงมา ยกดินสอ โค้งไปด้านหลัง หนึ่งโค้ง แล้วก็ลากกลับมาโค้งไปด้านหลังอีกหนึ่งโค้งแบบนี้ อีกหนึ่งตัวค่ะ ลากตรงลงมา โค้งไปด้านหลังหนึ่งโค้ง โค้งไปด้านหลังอีกหนึ่งโค้งแบบนี้ ก็จะกลายเป็นตัว B พิมพ์ใหญ่นั่นเองนะคะ ค่ะครูเฟื่องอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าครูเฟื่องใช้เมาส์นะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์ในการเขียนนะคะ ก็อาจจะควบคุมดินสอยากนิดหนึ่งนะคะ ต่อมาสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัว B พิมพ์เล็กนะคะ ตัว B พิมพ์เล็กเขาก็จะมีวิธีการเขียนนะคะ แค่ 2 ขั้นตอนเท่านั้นนะคะ จะเริ่มจากตรงนี้ค่ะ ลากตรงลงมา ยกดินสอ โค้งไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยอีกหนึ่งตัว ลากตรงลงมา อีกหนึ่งตัวนะคะ ลากตรงลงมา โค้งไปด้านหลัง อีกหนึ่งตัวค่ะ ลากตรงลงมา ยกดินสอ โค้งไปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็นตัว B พิมพ์เล็กนั่นเองตรงนี้นะคะ จะมีตัว B พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตัว B พิมพ์เล็กนะคะ ตัว B พิมพ์ใหญ่ ลากตรงลงมา โค้งไปด้านหลังหนึ่งโค้ง โค้งไปด้านหลังอีกหนึ่งโค้งแบบนี้ ตัว B พิมพ์เล็ก ลากตรงลงมา ยกดินสอ โค้งไปด้านหลังหนึ่งโค้งแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อเติมนะคะ ให้เขาสมบูรณ์ก่อนนะคะ เราจะได้รู้นะคะว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะคำนี้เขาคือคำว่าอะไรนั่นเอง ตัว B พิมพ์ใหญ่ แล้วก็คำนี้ด้วยค่ะ จะเป็นตัว B พิมพ์เล็กนะคะ ค่ะสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะคำนี้นะคะเด็กอ่านสะกดตามครูเฟื่องนะคะ B A L L ball แปลว่าลูกบอล คำนี้ก็เหมือนกันนะคะ B A L L ball แปลว่าลูกบอลนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้นะคะ จะเป็นรูปภาพปลาแล้วก็รูปภาพเด็กผู้หญิงคนนี้ ให้เด็กนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามตามจินตนาการของตนเองเลยนะคะครูเฟื่องจะไม่ได้ระบายให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะเดี๋ยวเด็กๆจะมองเห็นได้ไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ 7 นั่นเอง หน้าที่ 7 นะคะ จะมีเลข 7 อาราบิกนะคะ อยู่ด้านบนตรงกลางตรงนี้เลย สำหรับหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กนะคะ ลากเส้นนะคะ ตามเส้นประนั่นเองนะคะ ในภาพนี้นะคะ จะมีรูปภาพแมลง เต่าทอง ใบไม้ แอปเปิ้ล มะม่วง แล้วก็รูปภาพดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลากเส้นตามรอยประกันเลย เขาจะเริ่มจากตรงนี้เลย โค้งมาตรงนี้ก่อน แล้วก็โค้งด้านนอกอีก ค่อยๆลากนะคะ โค้งมาด้านหน้าแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมารูปภาพใบไม้นะคะ เด็กๆสังเกตดูตรงลูกศรของเขานะคะ ตรงนี้ ลากลงมา ตามรอยปะได้เลย ค่อยๆลากนะคะ แล้วก็เขาจะมีลูกศรตรงนี้ ให้โค้งต่อไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ ตรงก้านของใบไม้ แบบนี้ต่อมารูปภาพแอปเปิลนะคะ ก็จะเริ่มจากตรงนี้ โค้ง แบบนี้ ต่อมารูปภาพมะม่วง โค้งไปตามแนวลูกศรที่เขากำหนดมาให้เลยนะคะ ค่อยๆลาก ต่อมารูปภาพดอกไม้เราจะมาวาดตรงกลางก่อน กลมๆ แล้วก็กลีบนี้ กลีบที่หนึ่ง กลีบดอกไม้ กลีบที่สอง กลีบที่สาม กลีบนี้ กลีบที่สี่แล้วก็ ใบนะคะ ใบไม้ ที่อยู่ตรงกลีบดอกไม้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้เขาคือตัวอะไรคะ อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะเขาก็คือตัว C นั่นเอง จะมีทั้งหมด2ตัว ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว C พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว C พิมพ์เล็กนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้นะคะให้เด็กนะคะระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวครูเฟื่องจะไปหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ต่อมานะคะ ให้เด็กนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลย สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่8นะคะ หน้าที่8จะมีเลข8อาราบิกนะคะ อยู่ด้านบนตรงกลางตรงนี้เลย สำหรับหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กนะคะ ลากเส้นตามเส้นประและเขียนตัวอักษรตัว C นะคะ จะเป็นตัว C พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว C พิมพ์เล็กนะคะ ค่ะเด็กลองสังเกตดูสิคะว่าในภาพมีรูปภาพอะไรบ้างคะ จะมีรูปภาพหนอนใช่ไหมคะ แล้วก็มีรูปภาพแมวนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลากเส้นตามรอยปะรูปภาพหนอนกันก่อนนะคะ ลำตัวของหนอนจากตรงนี้เลย โค้งลงมา ด้านล่างตรงนี้ โค้งลงมาด้านล่าง เริ่มจากด้านบนนะคะ เป็นลำตัวของหนอน เด็กค่อยๆลากนะคะ พยายามอย่าให้เขาออกนอกเส้นนะคะ โค้งลงมา สุดท้าย สังเกตดูแนวลูกศรที่เขากำหนดมาให้ด้วยนะคะ ว่าเขาต้องการให้เราโค้งไปด้านไหนหรือว่าโค้งไปทางไหนนะคะ เดี๋ยวหนอนอีกตัวหนอนตัวเล็ก ตรงนี้เลยโค้งเหมือนเดิมเลยนะคะลำตัวของเขาค่ะ ตามแนวลูกศรที่เขากำหนดมาให้เลย แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ที่อยู่ในกรอบตรงนี้เลย อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้คือตัว C พิมพ์ใหญ่นะคะ ตัว C พิมพ์ใหญ่กับตัว C พิมพ์เล็กนะคะ เขาจะเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน ตัว C พิมพ์ใหญ่เขาจะตัวใหญ่กว่า ส่วนตัว C พิมพ์เล็กเขาจะตัวเล็กนะคะ ค่ะ ซึ่งวิธีการเขียนตัว C พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว C พิมพ์เล็กจะเขียนเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็มีวิธีการเขียนแค่1ขั้นตอนเท่านั้นง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะตัว C พิมพ์ใหญ่กันก่อนนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ลากโค้งลงมาด้านล่างแบบนี้เลย ง่ายมากๆเลยนะคะ โค้งลงมาด้านล่าง ต่อมาโค้งลงมาด้านล่าง ตัวต่อมาค่ะ โค้งลงมาด้านล่าง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาเขียนตามรอยปะนะคะ ตัว C พิมพ์เล็กกันต่อเลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ จากตรงนี้ค่ะ โค้งลงมาด้านล่าง แต่ว่าตัว C พิมพ์เล็กเขาจะเขียนตัวเล็กกว่าแค่นั้นเองนะคะ เขียนเหมือนกันเลยแค่1ขั้นตอนง่ายมากๆเลย จากด้านบนนะคะ โค้งลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ ปากเขาจะไม่ติดกันนะคะ เขาจะมีช่องตรงนี้ มีเด็กๆหลายคนเลยนะคะ ชอบโค้งมาปากเขาติดกันนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องสังเกตดูดีๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมา ตรงนี้ก็เป็นตัว C พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว C พิมพ์เล็กนะคะ เราก็จะมาเขียนตัว C พิมพ์ใหญ่กันก่อน ตัว C พิมพ์เล็ก เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาด้านล่างนะคะ เขาจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อเติมกันก่อนนะคะ เราจะได้รู้นะคะว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้คือคำว่าอะไรนะคะ ตัว C พิมพ์ใหญ่ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัว C พิมพ์เล็กสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆอ่านสะกดตามครูเฟื่องนะคะ C A T cat แปลว่าแมว cat แปลว่าแมว ต่อมาตรงนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ C A T cat แปลว่าแมวเหมือนกันนะคะทีนี้สำหรับหน้านี้นะคะครูเฟื่องก็ได้พาเด็กๆนะคะ เขียนลากเส้นตามรอยปะนะคะ แล้วก็เขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว C พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว C พิมพ์เล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้านี้นะคะก็ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีตามจินตนาการของตนเองได้เลยนะคะ ค่ะ และถ้าเด็กคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพการบ้านส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ ค่ะ เขาก็จะให้เวลาเด็กๆได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ